สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีโอกาสพิเศษที่จะมาแนะนำและพูดถึงรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากแบรนด์หรู Infiniti นั่นก็คือรุ่น 2026 Infiniti QX60 รถ SUV ขนาดกลางที่ได้รับการออกแบบมาอย่างประณีตและครบครันด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ซึ่งในวันนี้เราจะมาดูรายละเอียดทั้งหมดทั้งในเรื่องของดีไซน์ สมรรถนะความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่มีอยู่ในรถรุ่นนี้ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ 2026 Infiniti QX60 ต้องบอกเลยว่าได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ดูสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น โดยยังคงความหรูหราในสไตล์ของ Infiniti ไว้อย่างชัดเจนตัวรถดูมีความเพรียวบางแต่แฝงไปด้วยความแข็งแรง ด้วยเส้นสายที่ลื่นไหลไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูเฉียบคมพร้อมไฟส่องสว่างกลางวัน Daytime Running Light ที่มีเอกลักษณ์ส่วนกระจังหน้าได้รับการออกแบบให้โดดเด่นด้วยลวดลายแบบรังผึ้งซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Infiniti ทำให้รถดูหรูหราและน่าดึงดูดใจ ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่ลื่นไหล เรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความคล่องตัวล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 20 นิ้วที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงและความสปอร์ตให้กับรถ ในขณะที่หลังคาถูกออกแบบให้ลาดเอียงลงเล็กน้อย ช่วยเพิ่มความโฉบเฉี่ยวและเพิ่มความสปอร์ตแบบ SUV พรีเมียม เมื่อเข้าสู่ภายใน 2026 Infiniti QX60 ให้ความรู้สึกที่กว้างขวางและหรูหราอย่างแท้จริง วัสดุภายในใช้หนังคุณภาพสูงตกแต่งด้วยลายไม้และวัสดุอลูมิเนียมอย่างประณีต เบาะนั่งรองรับสรีระเป็นอย่างดี สามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 7 คนด้วยระบบเบาะ 3 แถวที่ออกแบบมาให้ทุกคนมีความสะดวกสบายเท่าเทียมกัน ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอิสระ 3 โซนช่วยให้ผู้ขับและผู้โดยสารสามารถปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการอย่างเหมาะสม หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ 12.3 นิ้วรองรับระบบสัมผัสและมีฟังก์ชันการเชื่อมต่อครบครันทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนทำได้ง่ายและรวดเร็ว เครื่องเสียงของ QX60 เป็นระบบเสียงพรีเมียมจาก Bose ที่ให้เสียงคมชัดสมจริงทุกการฟังเพลงหรือการโทรศัพท์จะได้รับประสบการณ์เสียงที่ยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จไร้สายสำหรับสมาร์ทโฟน และพอร์ต USB อีกหลายจุดสำหรับการชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ในเรื่องของความปลอดภัย Infiniti QX60 2026 มาพร้อมกับเทคโนโลยีช่วยขับขี่อัจฉริยะ Infiniti Safety Shield 360 ที่ประกอบด้วยฟีเจอร์มากมาย เช่นระบบเบรกอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบตรวจจับรถในจุดบอดและกล้องรอบทิศทาง 360 องศาช่วยเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยในทุกการเดินทาง ในส่วนของสมรรถนะ 2026 Infiniti QX60 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.5 ลิตรแบบที่ให้กำลังสูงสุดถึง 295 แรงม้าทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ 9 สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ทำได้อย่างนุ่มนวลและตอบสนองรวดเร็ว ในขณะที่ระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อน 4 ล้อ เพื่อรองรับทุกสภาพถนนและความต้องการของผู้ขับ เทคโนโลยีการขับขี่ของ QX60 ยังมาพร้อมกับระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยแบบแปรผันและระบบรองรับที่ปรับได้ตามสภาพถนน ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น แม้ในเส้นทางที่ขรุขระหรือในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย ความจุของห้องเก็บสัมภาระก็ได้รับการออกแบบมาให้กว้างขวาง สามารถเก็บของได้มากพอสำหรับครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นสัมภาระสำหรับการเดินทางไกลหรือของใช้ในชีวิตประจำวัน โดยที่ยังคงความสะดวกในการพับเบาะแบบไฟฟ้าเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย ในด้านการประหยัดพลังงานแม้ว่า QX60 จะเป็นรถ SUV ขนาดกลางที่มีสมรรถนะสูงแต่ก็ยังออกแบบให้มีระบบ Stop Start Engine เพื่อช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงเมื่อรถหยุดนิ่ง พร้อมระบบ Eco Mode ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงโดยรวม ทำให้รถรุ่นนี้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล ระบบ Infotainment ยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ Over the Air OTA ทำให้ผู้ใช้งานได้รับการอัปเดตฟีเจอร์ใหม่ๆ และปรับปรุงระบบต่างๆ ได้อย่างสะดวกโดยไม่ต้องนำรถเข้าศูนย์บริการ นับว่าเป็นการก้าวล้ำของเทคโนโลยียานยนต์ยุคใหม่ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้อย่างดี Infiniti ยังให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายของผู้ขับและผู้โดยสาร ด้วยระบบเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารที่ได้รับการปรับปรุงให้เงียบสงบมากขึ้น รวมถึงระบบควบคุมอุณหภูมิที่แม่นยำ และระบบไฟส่องสว่างภายในแบบ LED ที่สามารถปรับโทนสีได้ตามอารมณ์และความชอบ สำหรับคนที่รักการขับขี่แบบสปอร์ต QX60 รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับโหมดการขับขี่หลายแบบ ทั้งโหมดมาตรฐานโหมดสปอร์ตและโหมดประหยัดพลังงาน ซึ่งผู้ขับสามารถเลือกปรับได้ตามสภาพถนนและความต้องการของตนเอง เพื่อประสบการณ์ขับขี่ที่สนุกสนานและตอบสนองได้ดีที่สุด การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตภายในรถก็เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่โดดเด่น มีระบบ Wi-Fi Hotspot ที่รองรับผู้โดยสารได้หลายคนเหมาะสำหรับการเดินทางกับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนที่ต้องการใช้งานอินเทอร์เน็ตตลอดเวลา นอกจากนี้ยังมีแอปพลิเคชันเฉพาะของ Infiniti ที่ช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถควบคุมรถจากระยะไกลผ่านสมาร์ทโฟน เช่นการสตาร์ทรถเปิดปิดระบบปรับอากาศและตรวจสอบสถานะรถ อีกหนึ่งความโดดเด่นของ Infiniti QX60 คือการออกแบบที่เน้นความปลอดภัยของเด็กๆในครอบครัวด้วยระบบบล็อกประตูอัตโนมัติและที่นั่งสำหรับเด็กที่ติดตั้งง่ายและปลอดภัย มีระบบเตือนเมื่อผู้โดยสารยังนั่งอยู่ในรถ เพื่อป้องกันเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ในส่วนขององค์การรับประกันและบริการหลังการขาย Infiniti ก็มีมาตรฐานที่น่าประทับใจ มีการรับประกันตัวรถและชิ้นส่วนต่างๆ อย่างครบถ้วนรวมถึงบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ในทุกเส้นทางที่เดินทาง สรุปแล้ว 2026 Infiniti QX60 คือรถ SUV ที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์หรูที่ครบครันด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย สมรรถนะที่ยอดเยี่ยมความปลอดภัยสูงสุดและความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกลก็ตาม ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราเทคโนโลยี และประสิทธิภาพการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม Infiniti QX60 รุ่นปี 2026 ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจและควรค่าแก่การพิจารณาอย่างยิ่ง ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้หวังว่าสิ่งที่ผมนำเสนอจะช่วยให้คุณเข้าใจและเห็นภาพของรถยนต์รุ่นนี้ได้ชัดเจนยิ่งขึ้น หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผมเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่จะนำมาเสนอในอนาคต เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ